ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการ Parkinson Variety แล้ววันนี้จริงๆผมถือว่าโชคดีมากๆเลย เพราะว่าเรามีนักโภชนาการคุณมิ้นมาร่วมตอบคำถามด้วยนะครับ ทุกครั้งส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนถูกถามเนาะแล้วผมจะตอบคนเดียวคนนี้อาจจะถามคุณมิ้นก่อน
อ่า
เพราะว่าจริงๆสิ่งที่หมอจะถามเนี่ยก็คือมีนักโภชนาการอย่างคุณมิ้นนั่งอยู่ก็คือเรื่องของอาหารเนอะแล้วต้องถามจากประสบการณ์วันนี้จริงๆเลยเพราะว่าหมอเพิ่งตรวจคนไข้ท่านหนึ่งนะครับแล้วคนไข้ท่านก็บอกว่าเนี่ยเขาถูกบอกมาว่าทานยาพาร์กินสันโดยเฉพาะกลุ่ม
ได้เลยค่ะ
Levodopa เนี่ยต้องทานตอนท้องว่าง
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าผมก็ทานตามท้องว่างแบบที่หมอบอกนี่แหละแต่ทานยาทุกครั้งแสบท้อง คราวนี้ปัญหาคือหมอบอกให้ท้องว่างแล้วแสบท้องแล้วเขารู้สึกว่าเขาทรมานจังเลย
อืม อืม
เขาว่าต้องท้องว่างขนาดนั้นเลยเหรอผมทานอะไรร่วมกับ Levodopa ได้บ้างหรือต้องงดอาหารทุกอย่างเลยเป็นเวลาครึ่งถึง1ชั่วโมงคุณมิ้นมีคำแนะนำตรงนี้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จริงๆเป็นคำถามที่มีโดนถามมาเหมือนกันค่ะแล้วก็เราก็เคยมีการให้คำแนะนำเบื้องต้นไป
ครับ
คือจริงๆอะค่ะตัวยา Levodopa เนี่ยมันจะมีปัญหากับเฉพาะตัวอาหารที่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบค่ะ โปรตีนเป็นส่วนประกอบในที่นี้มีอะไรบ้าง คิดถึงง่ายๆเลยค่ะ หมู ไข่ปลาไก่หรือว่านมนะคะต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวขออนุญาต insert ภาพจึ๊งค่ะก็จริงๆอะค่ะในกลุ่มนี้ถ้าถามว่ามีปัญหาเรื่องแสบท้องระหว่างก่อนทานในช่วงทานยาใช่ไหมคะจริงๆมันจะมีลักษณะที่มื้อไหนก็ได้ค่ะเป็นอาหารว่างมื้อปลอดโปรตีนนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรได้บ้างผลไม้ค่ะผลไม้ก็เป็นอะไรที่ไม่มีโปรตีนเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยบางคนรู้สึกว่าถ้าแสบท้องเนี่ยสามารถกินรองท้องได้นะคะระหว่างก่อนที่จะเริ่มทานยานะคะหรือพวกแครกเกอร์เล็กๆน้อยๆค่ะอาจารย์
ครับ
พวกขนมอุปกรณ์ขนมเบเกอรี่เล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถทานได้นะคะเป็นพวกแครกเกอร์พวกนี้รวมถึงเป็นพวกผักผลไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นจริงๆหมอว่าเราอาจจะแนะนำผู้ป่วยง่ายๆนะครับผมว่าการทานยาพาร์กินสันเนี่ยจริงๆถ้าทานได้แบบท้องว่างแบบไม่มีอาการเนี่ยหมอว่าจริงๆมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดเพราะว่าบางครั้งผู้ป่วยบางท่านอาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอันนี้เป็นโปรตีนมากน้อยแค่ไหนหรืออะไรต่างๆตรงนี้แต่ถ้าสมมุติเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องทานอะไรบางอย่างร่วมเข้าไปเนี่ย
กินหรือเปล่าใช่ค่ะ อืม ต้องค่ะ
หมอว่าทานเป็นในลักษณะที่ปลอดโปรตีนอย่างที่คุณมินพูดหมอว่าก็จะค่อนข้างปลอดภัยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าจะเป็นขนมปังหรืออะไรต่างๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างโอเคไม่มีปัญหานะครับ
แครกเกอร์อะไร ใช่ค่ะ
คุณมิ้นกับผมนะครับรุ่งโรจน์พิทยาศรีขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ